อะไรคะ
อันนี้นะ อันนี้
ว่าวลูก
เรานะ
อืม
น้องไอทำนะ
เคยเล่นใช่ไหม เนอะเนอะเคยเล่นเนาะ
เออ คนเล่นอะ อะไร
แล้วน้องไอหาฮอนกฮูกเจอยังคะ
ฮะ
หาฮอนกฮูกเจอหรือยังคะไหนหาซอไหนเมื่อกี้น้องไอเห็นว่าวไหมว่าวอยู่ตรงไหนว่าวจุฬา
เก้า มะ
ว่าวจุฬาอยู่ตรงไหน
ว่าอะไร
เมื่อกี้เนี่ยที่น้องไอบอกว่าน้องไอเคยเล่นน่ะ ใช่อันนี้รอจุฬานะคะต่อไปออ่าง
เดี๋ยวนะ
ต่อไปออ่างแล้วก็ฮอนกฮูก อ้าวใช่ป่ะ เมื่อกี้หาฮอนกฮูกอยู่ป่ะ ใช่ไหมอ่ะ เหมือนกันไหมอะเธอ
เหมือนกัน
เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันค่ะ
ใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักจังเลยอะทำไมเธอเก่งขนาดนี้แอเรียล แอเรียล เธอพูดภาษาญี่ปุ่นได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเธอก็พูดภาษาไทยได้ใช่ไหมอะ
ก็ใช่ค่ะ
แล้วเธอก็พูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า
ได้ค่ะนะ
แล้วเธอก็ยังเขียนภาษาไทยได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอดูหน่อยสิที่เธอเขียนน่ะ ฉันอยากเห็นจังเลยอะ มาดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม ว้าวแอเรียล ทำไมเธอเก่งขนาดนี้
โอ้ภาษาไทยในชู
แอเรียล แอเรียลเธอกินอะไรทำไมเธอเก่งจังเลยอ่ะ
อะไรคะ กินอะไรก็ได้
เนาะเธอเก่งมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ทำไมเธอเขียนภาษาไทยได้อ่ะแอเรียล
พ่อนะ
อืม
เดชูค่ะ
หล่อซ้อมใช่ไหม ซ้อมบ่อยๆเนอะ
ซ้อม
เก่งจังเลยอ่ะหนูรักอ่ะจุ๊บหน่อยได้ปะ จุ๊บหน่อยได้ปะ อืมหนูรักอ่ะ เก่งอ่ะเก่งเบอร์อ่ะ เก่งเบอร์
ค่ะ
ค่ะ <laughs>